ไปบอกว่าคนอื่นว่าคุณเองนั้นเก่งอย่างงู้นเก่งอย่างนี้ กับทำสิ่งนั้นและให้คนชมว่าคุณเก่ง อันไหนน่าภูมิใจกว่ากัน ใครไปพูดว่าตัวเองอย่างงู้นเจ๋งอย่างงู้นเจ๋งมันพูดได้หมดเลยเว้ยจริงๆคนเราพูดก็พูดได้ แต่ว่าสุดท้ายเนี่ยมันวัดกันที่ผลงาน วัดกันที่ความสามารถ วัดกันที่ประสิทธิภาพ ได้รับมอบหมายงานอะไรแล้วทำงานให้เต็มประสิทธิภาพ ถ้าคุณทำดี คุณทำได้ออกมาดีผลลัพธ์คุณออกมาดี คนอื่นจะชมว่าคุณเก่งเอง มีคนมาชมว่าเราเก่ง ดีกว่าเราไปบอกว่าเทียบไปบอกว่าคนอื่นว่าเราเก่ง ถ้าเป็นผมผมจะไม่โฟกัสเก่งไม่เก่งช่างมันเถอะ อย่าไปใส่ใจตรงนี้เลย มันก็ต้องมีคำนี้อีกว่าสุดท้ายแล้วคนที่บอกคุณเนี่ยเขาอาจจะโกหกคุณก็ได้ ถูกไหมแต่สุดท้ายเนี่ยเราจะรู้ตัวเองว่าเราเก่งหรือไม่เก่ง แต่ point คืออย่าพูดว่าเราเก่งไว้ก่อน อย่าไปพูดว่าโอ้ยเราอย่างงู้นอย่างนี้ คือมันจะมีมันจะมีหลายประเภทที่ว่าเป็นประเภทที่แบบโอ้โหเจ้านักโครงการ ฉันทำได้ฉันทำอย่างนู้นฉันทำอย่างนี้ หลักๆคือขี้โม้แหละพูดตรงๆ แต่อีกคนนึงตั้งใจทำงานให้ประสบความสำเร็จ แล้วก็มีคนพูดถึงเราด้านที่มันดี อันนั้นแหละ เราอาจจะเก่งจริง ๆ ก็ได้นะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเป็นผมผมเลือกข้อสองนะให้คนชมว่าเก่ง ดีกว่าไปเที่ยวบอกคนอื่นว่าเราเก่ง แค่นั้นเองง่าย ๆนะครับ